สวัสดีครับ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัยนะครับผม มาพ้อกันยามมื้อแลงนะครับ มื้อนี้ 5 โมงกว่าเกือบ 6 โมงนะครับ 5 โมง 45 นาทีนะครับ มากินข้าวแลงนำกันนะครับ กินข้าวแลงด้วยกัน มื้อนี้อาหารซื้อนะครับ อันนี้อาหารซื้อ คืออยากกินหยังเฮาก็ซื้อมากินนะครับ ตัวนี้เป็นขาหมู ขาหมูนี่ 50 บาทนะครับ ถุงนี้ นี่ครับ 50 บาท ก็ตั้งแต่มื้อเช้านะครับ กินข้าวก็ได้ ตั้งแต่กินข้าวกับไข่เจียวพุ้นละ โอ้โห อันบักใหญ่ขึมลืมเลย คักๆๆๆ ตัวนี้ ผักคะน้า ตัวนี้เป็นน้ำจิ้ม ส่งปาดยากๆ ไปส่งอันแกะยากๆ เว้ย ปาดเอาเลยดีกว่า มาเด้อครับ มากินข้าวแลงนำกัน อุตส่าห์ว่ามื้อนี้อ่อยหลานให้อยู่นำ บ่อยู่คือเก่าล่ะครับ เลิกโรงเรียนแล้วก็เปิดอาดลาด บ่ได้สนใจหรอกนะครับ ไม่ได้สนใจ ลุยกันเลยครับ บ่ต้องสนใจ ป๊าด ขาหมูตัวนี้มึงเด้อ พี่น้อง ผมคือยังเลือกได้อันใหญ่คักเลย <laughs> โอ้ ก้อนบักใหญ่ขึมเหลิมเลยเด้อ เพิ่นนะ ป๊าด <laughs> คนเดียวแข็งๆ นะครับผม คนเดียวแข็งๆ <coughs> มาครับมา คนเดียวแข็งๆ คนเดียวก็เสียวได้คือเก่าแหละเนาะ ทำให้มีความสุข <laughs> กินค่ำเนี่ยจักหน่อยมื้อนี้ เพิ่งออกจากห้องงานนะครับ ผมม่วน ผมม่วนนำงาน ตอนแรกนะครับก็มีโครงการไว้อยู่เลย ข้าวขาหมูนี่ผมวางแผนไว้ตั้งแต่ตอนประมาณจักบ่าย 2 บ่ายโมง บ่าย 2 พุ้นละ ก็ทรงสิหิวอยู่ดอกนะครับ ตอนนั้นก็ได้ หิวข้าว ถ้าหลานเลิกโรงเรียนมานะครับ สิพาหลานไปตลาด โครงการนี้นี่ มื้อวานนี่พาหลานไปตลาดก็ไปได้เนื้อย่าง มื้อนี้ก็ว่าสิพาหลานไปซื้อนี่ละ ขาหมูนี่ละครับ มากิน บ่อยู่นะครับ ไปบ้านหมู่อาดลาด โครงการวางไว้หลายอยู่ พาหลานกินข้าวนะครับ ค่ำๆ มาจักหน่อยก็สิพาหลานไปย่างถนนคนเดิน เพราะว่ามื้อนี้อุดรมีถนนคนเดินนะครับ ย่างถนนคนเดินก็พอได้ซื้อเสื้อซื้อผ้าให้หลานแหน่ บ่อยู่ มื้อนี้วันศุกร์เนาะ วันศุกร์ก็สิไปนอนบ้านหมู่เลย มื้ออื่นก็บ่มานะครับ วันเสาร์บ่มา มื้อวันอาทิตย์ มื้อวันอาทิตย์ตอนดึกพุ้นล่ะ เพิ่นค่อยสิมา แต่เก่า เพิ่นถ้าได้รับเงิน ถ้ามีเงินแหน่จัก 400-500 จั่งซี้ ลูกนะครับ ลูกชายผมก็ได้ ผู้พ่อเพิ่นรับจ็อบ รับจ็อบตัดหญ้านะครับ ว่าจะเว้าต่อบ่เว้าดอกครับ มัน <coughs> คือสิโพดโพด <laughs> เอาความแซ่บดีกว่า พ่อใหญ่สัมฤทธิ์สิเว้ากินข้าวเด้อ กินข้าวไปเว้าไปนะครับ เป็นคาแรคเตอร์ของผมนี่แหละนะครับ เป็นคอนเซปต์ เป็นคอนเทนต์ของผมเองเนาะ ที่คอนเทนต์มาตั้งแต่คำว่า กินข้าวเว้ากันนะครับ สำหรับผู้เพิ่นบ่ถืกหูถืกตา ผ่านได้เลยครับผม ผ่านได้นะครับ <coughs> สิ่งใดที่ไม่มีความสุขอย่าไปทนนะครับ สิ่งไหนที่ไม่มีความสุขทำให้เรามีทุกข์แล้ว อย่าไปซีเรียสนะครับ เฮ็ดให้เราแก่เร็ว สิ่งไหนที่เฮาคิดไว้แล้วสมดังใจก็มี สิ่งไหนที่เฮาคิดไว้แล้วมันขัดใจเฮาก็หลายนะครับ เพราะว่าเหรียญมีสองด้านเสมอ มันบ่มีแต่อย่างดีอย่างเดียวเสมอไป หรือว่ามันบ่มีแต่ทางขี้ร้ายเสมอไป ในความขี้ร้ายก็คงจะมีสิ่งที่ดีมาผสมแหน่จักหน่อยอยู่ดอกติ พอดีหลานน้อยมานั่งกินข้าวนำผมครับ เฮ็ดให้ผมรู้ว่าพี่น้องนะครับ FC ที่เบิ่งผมตั้งแต่สมัยแรกๆ ก็ยังคงเบิ่งคือเก่านะครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังอกกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะ ชีวิตของการดำเนินชีวิตของคนคนหนึ่งนี่ล่ะเนาะ ก็คือผมนี่ล่ะ การแตกต่างเนาะครับ แตกต่างอยู่แล้วล่ะ ในการดำเนินชีวิต ในการใช้ชีวิต ตั้งแต่ตอนนั้นกับตอนนี้ มันคนละแบบนะครับ ผู้ว่าอย่าไปห่วงเอาหลายตั้งแต่เมียเฒ่าแล้วแก่แล้ว เข้าวัดฟังธรรมได้แล้ว อยู่กับลูกกับหลานนั่นนะครับ อยู่กับลูกกับหลานดีกว่า ว่าซั่น มันก็มีคำตอบแล้วนะครับผม ก็ผมสิหันเหชีวิตของผม แล้วก็เดินตามพรหมลิขิตคือว่าหั่นล่ะเนาะ เดินตามพรหมลิขิตเพิ่น อยู่แล้วนะครับ อยู่กับลูกกับหลานก็อยู่แล้ว อยู่คักแล้ว ตั้งใจคักแล้วนะครับ ตั้งแต่ก่อนสิเจอมินตา ผมตั้งใจไปรอบหนึ่งแล้ว เกือบปีนะครับ จะอยู่กับลูกกับหลาน ผมตั้งใจจริงๆ นะครับ ผมจะอยู่กับลูกกับหลาน ผักสวนครัวติ ลูกอยากเฮ็ด เลี้ยงหอย เลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่ อยากเฮ็ด ลงทุนนะครับ ลงทุนให้ บ่ได้ขืนจักเม็ด บ่ได้ฝืน อยากเฮ็ดหยังเฮ็ด พาเฮ็ด ดำเนินการให้ อยากเลี้ยงไก่เฮ็ด หยังเฮ็ด ก็คือมันพังทลายนะครับ พังทลายทุกอย่าง ห้าวแต่ทีแรกนะครับ พี่น้องเคยเห็นบ่ คนห้าวแต่ทีแรก ห้าวแต่ทีแรก ผมเห็นหลายอยู่เด้ คนห้าวแต่ทีแรก โอ้ย สิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ทำนั่นทำนี่ ปลูกนั่นปลูกนี่ จั่งซี้ ผักยังบ่ทันได้กินซ้ำ สมมุติว่าปลูกผักกันใด ไปแล้ว ค้านแล้ว ครับ แฮงคอเลาะ คักอยู่ เลยสิค่ำหนีจากหดผัก <laughs> ยังบ่หดผักนะครับ มื้อนี้ก็มีงานในห้องหลายนะครับผม เพราะว่าบ่ได้ไปไสเลย มื้อเช้าก็สายัณห์มาร้องเพลง เพลงหนึ่งนะครับ ก็ผมก็ถ่ายคลิปสู่เบิ่งอยู่เนาะ สองคลิป เบื้องหลัง หลังจากเพลงสายัณห์ เคลียร์ดนตรีส่ง ใส่ดนตรีสด ก็มามิกซ์เสียงนะครับ ผมมามิกซ์เสียงอีกสองเพลง ของคุณสมจิต บัวทอง แล้วก็แม่ครูหอมหวน สองงานเพลง แล้วมื้อวานนี่เพิ่นมาร้องเพลงไปสามเพลงนะครับ มื้อวาน แต่ว่าเป็นเงินเซ็นนะครับ เงินเซ็น เพิ่นว่าประมาณสิ้นเดือน ผมก็เลยเอาซุมที่เขาเจ้าเฮ็ด ตัวที่เขาเจ้าจ่ายเงินไว้ก่อนนะครับ ตัวนั้นก็เงินเซ็น เฮาก็กว่าเพิ่นสิจ่ายเฮา เพิ่นก็ใจเย็นคือกัน เฮาก็ข้ามไปซะก่อน ยามว่างค่อยเฮ็ดให้ลาว ก็บ่แม่นถิ่มนี่นะครับ ก็คือเอาลำดับต่อไป เพราะว่าเฮาสิจ้างพิณจ้างแคน ใส่ลายใส่หยังเนี่ย เฮาก็ต้องใช้เงินสดนะครับ เฮาสิบ่ได้จ้างเงินเซ็นเขาเจ้า ก็เลยว่า ผมต้องจ่ายค่านั้นค่านี้เด้อ ผมต้องจ้างนั่นจ้างนี่ ก็คือเว้าให้เข้าใจอยู่ เพิ่นโอนเงินมาก็จั่งค่อยสิดำเนินการต่อนะครับ ข้าวเที่ยงแล้วแลง แบบนี้เป็นก่อนนะครับ คงจะประมาณอีกจักอาทิตย์กว่าๆ นะครับ อาทิตย์กว่าละที่ผมใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ เป็นการบททดสอบนะครับ ชีวิตนี่เพิ่นทดสอบเฮาอยู่แล้วเนาะ ทดสอบความแข็งแกร่งว่าเราจะเดินไปได้ไหม <coughs> แต่ว่าในช่วงนี้ผมคิดว่าสบายนะครับ สุขภาพร่างกายตอนนี้ก็ยังไหวอยู่ 6 โมงแลงละ ทีวีร้องเพลงชาติละ ตอนบักใหญ่ หุงข้าวถ้วยน้อยหนึ่งส่ำนี่ล่ะนะครับ ประมาณส่ำนี้ หรือว่าน้อยกว่านี้ล่ะ ที่ข้าวผมหุง ก็กิน ถ้าแม่นกินสองคนก็อิ่มเทื่อหนึ่ง วันนี้กินผู้เดียว เพื่อผู้ใดเขาก็บ่นั่นดอกนะครับ คนไม่สนใจยังไง เว้าฮอดปากฉีกฮอดหูก็คือเก่าหั่น โอเค เนี่ย มันสิไปยากหยังเนาะครับเนาะ การอยู่การกิน ก็แต่ว่ามันมีเงิน เงินสำคัญไหม สำคัญเด้ อย่าว่า เอ้ย เงินไม่เกี่ยว เงินไม่เกี่ยว มันบ่แม่นดอก คือจั่งว่าฮักกันบ่ได้ฮักด้วยเงิน เฮาต้องมาคิดเบิ่งว่า เราใช้ชีวิตอยู่ทุกวันเนี้ยเพราะอะไร อยู่ผู้เดียวหรือฮัก หรือมีผู้ฮัก บ่มีผู้ฮัก บ่มีคำว่าบ่มีเงินแล้วสิอยู่ได้ ต้องมีการจับจ่ายใช้สอยทุกมื้อด้วยนะครับผม ทุกวันเลย แต่ว่าในการใช้ทุกมื้อเนี่ย เฮาก็ต้องหาเพิ่มทุกมื้อคือกัน ได้เงินมาแล้วลางคนเนี่ย โอ้ย หน้าใหญ่เลยครับ เอ้ย กินอะไรดี ร้านไหนอร่อย หม่องใดแซ่บ ไปนะครับ สั่งกินเลย น้อง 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 เอานี่มา โอ้ เป็นเจ้ เป็นซ้อ เป็นเจ้ เป็นอาเฮีย อาซ้อไปเลยนะครับ มื้อเงินออก บ่พออาทิตย์แล้วครับ มายืมแหน่ เงินบ่ มายืมแหน่ เป็นหยังค่อยถามว่ามีเงินบ่ นะครับ เป็นหยังค่อยถามเขาว่ามีเงินบ่ มายืมแหน่ คันเขาว่าบ่มี เอ้ย คือขี้ร้ายแท้ เพิ่นว่าเด้ คันเขาบ่ให้เนาะ มันได้เงินมาแล้วบ่ใช้เด้บาดนี้ ร้านใดแซ่บไปกิน ก็ประมาณนั้นแหละเนาะครับ ชีวิตของคนที่ในการว่าบ่ฮู้จักการใช้จ่าย บ่ควบคุม ไม่ดูกำลังตัวเองนะครับผม บ่เบิ่งกำลังเจ้าของ เห็นช้างขี้ ขี้ตามช้าง มันบ่ได้เด้นะครับ คือจั่งอึ่งอ่างกับวัวจั่งซี้ ว่างัวตัวใหญ่ เจ้าของว่าเจ้าของเบ่งได้ เบ่งท้องแตกตาย คือจั่งนิทานเพิ่นสอนไว้นะครับ เจ้าของหาได้ส่ำนี้ ต้องอยู่ส่ำเจ้าของหาได้ กินส่ำเจ้าของหาได้ สิไปคือจั่งเพิ่นเป็นเศรษฐีคนร่ำคนรวย ไปเทียบรัศมีเขาเจ้ามันบ่ได้ดอก อย่างผมคือกัน ผมก็หาได้ส่ำนี้ ผมก็พอใจในสิ่งที่ผมเป็นส่ำนี้ ผมพอใจในการอยู่การกินของผมเนาะ ผมก็มีความสุขนะครับ พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี แล้วก็หาเติมซุมื้อ คันบ่มีงานก็ไปเฮ็ดนี่ ปลูกผักปลูกหมี่นะครับ หรือว่าปลูกผักปลูกหมี่ก็บ่แม่นว่า เออ มีงานทำงาน คนทำงานนี่เหรอจะมาทำสวน มันก็บ่แม่นนะครับ เฮาเอาเวลาว่างติล่ะ ต้องเจียดเวลา คือแบ่งเวลาน่ะ แบ่งเวลาให้เขานะครับ แบ่งเวลาให้เขา คือจั่งซี้ ผมอยู่ผู้เดียวนี่ ลูกก็อยู่อยู่ดอก หลานก็อยู่อยู่ แต่ว่าเหมือนตอนเนี้ย เหมือน ก็คือว่าอยู่ผู้เดียวหั่นแหละ ผมเว้าว่าอยู่ผู้เดียวก็คงจะบ่ผิดนะครับ ว่าเรื่องงานบ้านงานอิหยังต่างๆ จั่งซี้ มันอาศัยบ่ได้ดอก มีตั้งแต่เฮ็ดให้พอเมี้ยนพอเก็บนะครับ ล้างนั่นล้างนี่แหน่ กินแล้วก็ล้างก็เก็บก็กวาด ไม่ใช่นะครับ ตื่นมาแต่ละเช้านี่ โอ้ ผมปวดใจ เมื่อเช้าก็ปวดใจเหมือนกันนะครับ ปวดใจ โอ้ นอนเล่นอยู่เปลไกวตักตันตักตันอยู่ โอ้ พ่อกูทำงานไปหดผักให้ลาวกันนะ ลาวอยู่ผู้เดียว ไม่คิดนะครับ เขาไม่คิด หลานก็มาโรงเรียน ทำไมไม่อยู่กับปู่บ้าง อยู่กับปู่หน่อย หน้าบูดไปคือเก่า อ๋อ ก็แล้วแต่นะครับ ก็รู้ใจของเขา แล้วก็ผมก็สิบ่บังคับเขา ขอบคุณที่พี่น้องเพิ่นเนาะ ก็โดนๆ จั่งค่อยสิมาย่างผ่านกล้องจักเทื่อ ส่วนมากสิบ่ผ่านนะครับ เห็นตั้งกล้องเปิดคลิปแล้วมันบ่มาใกล้เลยนะครับ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม มันสิค่ำไปหดผัก สิไปหดผักก่อนนะครับผม สวัสดีครับ